เราจะมารีเช็คเครื่องนี้นะครับก่อนแพ็ค จัดส่งให้ลูกค้า มาดูความเรียบร้อยของงาน ตัวกระดาษพลาสติกหุ้ม ชิ้นงานต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับพวกนี้แกะออกได้ ด้านข้างจะแกะหรือไม่แกะก็ได้ครับถ้าจะแกะก็คือจะใช้คัตเตอร์กรีด บางๆที่ขอบแล้วก็ลอกได้เลยแต่ส่วนพวก ที่หุ้ม พานพวกนี้แกะออกได้เลยครับเพราะว่าบากไว้ให้หมดแล้ว มาดูการทำงานของมอเตอร์ครับมอเตอร์ทำงานได้2ระบบ ไฟบ้านเสียบโดยตรงได้เลยคือปลั๊กสีดำเส้นนี้ เสียบกับไฟโดยตรงได้เลย แยกให้ดูชัดๆส่วนแบตเตอรี่มีสายพ่วงตัวนี้ให้ครับใส่ชุดนี้สีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบ เขียนไว้ให้แล้วห้ามสลับขั้วสลับสีเด็ดขาด มาที่ตัวแบตเตอรี่ แดงขั้วบวกดำขั้วลบหรือว่าคีบตามสี ให้ดูชัดๆโอเค ถ้าการทำงานของไฟบ้านคือเคาะมาขวามือครับ ไฟแสดงสถานะสีแดงมาการกวนรอบที่เหมาะสม ใบพัดกวนนิ่งครับ มอเตอร์สามารถปรับความเร็วได้ สวิตช์ตรงกลางคือปิดครับถ้าเคาะมาซ้ายมือตัวนี้คือระบบแบตเตอรี่ 12 โวลต์ทำงานแล้ว โอเค การล้างทำความสะอาดถอดสลักตัวนี้ออกครับแยกชุดมอเตอร์ออกเช็ดทำความสะอาดธรรมดาใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ตัวนี้รับประกันให้1ปีครับมีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลย ส่วนที่เหลือทั้งหมดนี้ล้างน้ำได้เลยครับ หม้อถ้าจะถอดออกก็คือยกแล้วก็ดึง แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท 100% หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำนะครับ ในคลิปที่ส่งให้เดี๋ยวจะมีบอกอีกทีหนึ่งว่าแรงดันต่ำกับแรงดันสูงต่างกันยังไงแต่ว่าพวกวาล์วตามบ้านคือแรงดันต่ำอยู่แล้ว ก่อนใช้งานสังเกตนิดนึงนะครับ ช่องอากาศตัวนี้ต้องเปิดให้สุด เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนตรงนี้ได้เห็นไหมครับขยับได้ เปิดสุดก็คือแบบนี้ช่องอากาศเต็มทั้งสองช่อง ถ้าเราเซตถูกไฟที่ได้จะเป็นสีนี้ครับสีฟ้าสวย กรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุด เปลวไฟเขาจะเปลี่ยนจะเป็นสีแบบนี้ครับ จะเป็นไฟลอย แบบนี้ใช้งานไม่ได้เซตให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ก่อน หรือว่าเวลาเพิ่งล้างก็จะมีเปลวไฟสีส้มนิดๆ อันนี้คือไม่มีผลอะไรครับ ความแรงไฟ เน้นให้ไฟแรงเต็มก้นหม้อครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ จำเอาไว้เลยว่า ไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ ไฟแรงดีกว่าอ่อนแน่นอน โอเคครับ